นายองอาจ ธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ลงพื้นที่ขยายผลการดำเนินงาน โครงการมอบทานมอบธรรม สนองตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และขับเคลื่อนภารกิจด้านการสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการมอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด-19 ประกอบด้วยนมกล่องพร้อมดื่ม และสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือแบบพกพา ให้กับประชาชนที่พักอาศัย อยู่ในพื้นที่โดยรอบวัดพระธรรมกาย ณ หมู่บ้านจัดสรร ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยได้มอบผ่านคณะกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและผู้นำชุมชน จำนวน 8 หมู่บ้านประกอบด้วย สำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านราชพฤกษ์ 1 หมู่บ้านพาลาเซตโต หมู่บ้านพฤกษา 64/1 สำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านพฤกษา 64/2 สำนักงานนิติบุคคลพฤกษาเกสร 23 สำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรพฤกษา 4 สำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรพฤกษา B และหมู่บ้านจัดสรรพฤกษา 12 โดยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานเพื่อส่งความห่วงใยต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ซึ่งในครั้งนี้ได้รับการอำนวยความสะดวกและประสานงาน โดยนายธเนศ รื่นกลิ่น ประธานสมาพันธ์หมู่บ้านจัดสรรอำเภอคลองหลวง และคณะกรรมการสมาพันธ์หมู่บ้านจัดสรรอำเภอคลองหลวงในพื้นที่อย่างดียิ่งค่ะ
วันนี้ก็ รู้สึก ปลื้มปิติใจมากนะครับ ก็เป็นโครงการ พระไม่ทิ้งโยมโยมไม่ทิ้งพระแล้วก็ มอบทานมอบธรรมสร้างสายใยระหว่างวัดพระธรรมกายกับชุมชนในคลองสาม คือชุมชนวันนี้ที่เรามีโอกาสมาสร้างสายใยแล้วก็สืบสานประเพณีชาวพุทธคือการแบ่งปันและก็ช่วยเหลือโดยเราไม่ทิ้งกันนะครับวันนี้เราจากที่เราเห็นนะครับเราได้นำนม จากวัดพระธรรมกายความอนุเคราะห์ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับความเมตตาของท่านผ่านมายังศิษย์ทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มีคุณองค์อาจธรรมนิทาและผมธเนศ รื่นกลิ่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ เป็นตัวแทนของวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกาย ได้นำของไม่ว่าจะเป็นนมแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเรามอบถึง20ลังเลยนะครับก็กว่า1,000กล่อง แล้วก็แอลกอฮอล์อีก จำนวนมาก แล้วก็หนังสือธรรมะคือเราไม่ได้มอบเฉพาะนมอย่างเดียวนะครับเราได้เอาหนังสือธรรมะก็คือเรามอบทั้งทานและมอบทั้งธรรมซึ่งธรรมครั้งนี้ก็เป็นธรรมที่หลวงพ่อทัตตชีโวนะครับท่านได้กลั่นกรองแล้วเป็นหนังสือหลักการบริหารนะครับวันนี้นะครับผมธเนศ รื่นกลิ่นและทีมงานนะครับสมาพันธ์รู้สึกปลื้มปิติใจมากนะครับ
รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ขอบคุณวัดพระธรรมกายนะคะ ที่ห่วงใยในชุมชนเราช่วงโควิด-19 ได้นำของมาแจกให้ในชุมชนนะคะ ต้องขอบคุณพระคุณมากๆนะคะ ที่ยังนึกถึงชุมชนเรา ลำบากตอนนี้เนาะของที่ทางวัดนำมาแจกให้ชุมชนเนี่ยก็จะได้ช่วยเพราะตอนนี้ของก็หายากปัจจัยก็หายากนะคะก็จะได้มาช่วยแบ่งเบาภาระตรงเรื่อง อาหารขอบคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณจริงๆ
ดีใจปลาบปลื้มใจมากนะคะ ที่ วัดธรรมกายนะคะ มามอบนมเพื่อให้เด็กๆ แล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แก่หมู่บ้านของเรานะคะ เพื่อที่น้องๆ เด็กๆ หนูๆ ในหมู่บ้านของเราจะได้มีนมทานนะคะ เป็นกำลังใจล้นเหลือเลยค่ะ หลังจากโควิดมาเนี่ยนะคะ ก็คือ ทางวัดนี่คือสนับสนุนแล้วก็ ดูแลเรามาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ขอบคุณแทนสมาชิกทุก ๆ ท่านเลยค่ะ